ใครยังมีเงินรูปีอินเดีย ใบละ 2,000 รีบนำไปแลกก่อนจะหมดค่า ธนาคารกลางอินเดียได้ถอนออกจากการหมุนเวียนไปเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2023 โดยเป็นส่วนหนึ่งของนโยบาย Clean Note Policy ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมการใช้ธนบัตรที่มีคุณภาพดี และลดการใช้ธนบัตรมูลค่าสูงที่ไม่ค่อยถูกใช้ในการทำธุรกรรมทั่วไป ผมได้นำเงินไปแลกกับร้านแลกเงินและธนาคาร แต่พวกเขาไม่รับแลกเงินรุ่นนี้แล้ว จนกระทั่งมาเจอร้านแลกเงินชื่อดังแห่งนี้ เป็นที่เดียวที่ยังรับแลกเงินรุ่นนี้อยู่ หากท่านใดยังมีรุ่นนี้อยู่จงรีบนำไปแลกก่อนพวกเขาจะปิดรับแลกธนบัตรนี้ หากยังรอช้าอาจจะไม่โชคดีเหมือนผม จากธนบัตรที่มีค่ากลายเป็นเศษกระดาษที่ไร้ค่าหมดอายุ moneygooroo They are exotic currency specialist ผู้เชี่ยวชาญด้านสกุลเงินท้องถิ่นจากทั่วทุกมุมโลก และมากกว่า 100 ประเทศแลกได้ที่นี่ ในอัตราดีที่สุดสำหรับคุณ